วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 แรม 3 ค่ำเดือน 9 ปีวอก ก็ทุกๆเช้า ก็เป็น เวลาที่เราสร้าง ทานบารมีกัน ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในบันได ของความสำเร็จ ก็คือทานบารมี แม้พระพุทธเจ้าเองก็บำเพ็ญ เรื่องทานบารมี ยิ่ง ยังเวียน เกิดเวียนตายเนี่ย ไปไหนคำว่าเสบียงเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ โยมไปไหนถ้าไม่มีเสบียงเนี่ย มัน คิดไม่ออกว่าจะอยู่ยังไง ฉะนั้น ทั้งหมดต้องมีเสบียง มนุษย์ที่มีปัญญาเนี่ยก็ เตรียมเสบียงไว้เรียกว่าสร้างทานบารมี อาตมาเองก็ยังทำอยู่นะ มีเงินไว้ทำบุญ ไม่ซื้ออย่างอื่นเสียดายไงไม่รู้ แต่ทำบุญไม่เสียดาย เพราะจิตเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันมี อานิสงส์ ที่ทำให้ ผู้บำเพ็ญ ไม่เป็นผู้ยากไร้ ไม่อนาถา ไม่ขัดสน ฉะนั้นทานบารมีเนี่ย จะยกชีวิต ระดับคนเนี่ย เขาเรียกว่าให้มีความพรั่งพร้อม อุดมสมบูรณ์ มั่งมี เงินทอง เฮงเฮง ถ้าเฮงซวยแล้วเสร็จทุกทีต้องเฮงเฮงด้วย ก็ต้องทำ จะมายิ่งบอกว่าถ้ายิ่งจนยิ่งต้องทำหนักกว่าเดิม ก็เพราะว่าเรา ทานน้อยมาแล้วมันก็ จน พอบอกว่าจนแล้วยังไม่ทำอีกก็จนไปอีก จนไม่ได้ลืมหูลืมตา ภพภูมิต่อไป ก็แห้งแล้งต่ออีก ก็เพราะเราไม่ทำมันก็จนอย่างเงี้ย ฉะนั้นโยมอย่าหมายความว่า คนขยันจะรวยทุกคนอาตมาบอกคนขยันไม่อดตาย บางคนขยันน้อยกว่ายังรวยเลยใช่ไหม มันต้องมีคำว่า ทานบารมีเป็นสิ่งที่ เกื้อกูลส่งเสริม แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบารมีเวลาแข่งกันแล้วสู้กันไม่ได้ แข่งเรือแข่งพายฝึกฝนปีหนึ่ง2 ปีมีสิทธิ์ เข้าเส้นชัยได้ แต่บุญบารมีบางคน จะว่าแข่งแค่แหงนหน้ามองก็มองเขาไม่เห็นแล้ว เขาไปลิบแหละ ก็มาโทษเรื่องว่าวาสนาเราไม่ดีบุญเราน้อยมันก็จริงเนี่ย เพราะเราไม่ได้ บำเพ็ญ เรื่องทานมา ก็จึง ลำบาก เกิดมาก็มีคำว่ายากลำบาก อดอยากอยากลำบาก ฉะนั้นใครที่ปรารถนา ทรัพย์สินสริงคาร โภคะสมบัติ สวรรค์สมบัติ สร้างทานบารมี พระองค์ตรัสไว้ไงว่าอยากรวย ให้ทาน อยากงามรักษาศีล เพราะคนมีศีลนี่ดูงามนะ อยู่ไปสักพักหนึ่งงามดู คนนี้ดูดีจัง งาม ไม่ใช่เพียงหน้าตานะ อันนั้นมันของเก่าดีมา แต่พอ ของใหม่ไม่ดูไม่รักษา งามที่ไหน ดูกิริยาก็ไม่งาม เกรงใจคนก็ไม่มี คำพูดคำจาก็ หยาบ ไม่เพราะ มันไม่งาม ไม่งาม แต่คนมีศีล งาม อากัปกิริยาคำพูดคำจา มันต่างกันนะ เช่นคนมีศีลจะงาม งามแบบงามนานนานดูยังไงก็งาม เขาไม่ได้งามจากกิเลสตัณหาแต่เขางามจาก คุณ ธรรมดี เป็น คุณธรรมเป็นกรรมดี ก็คุณธรรมดี งาม ก็ต้องรักษาศีล พอถึงขั้นปัญญาเนี่ย ก็มีทางเดียวก็คือผู้ที่บำเพ็ญ ภาวนา เริ่มกำหนดทุกข์แล้วถ้าคนยังไม่กำหนดทุกข์นะ การศึกษาไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นก็มี ไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนชีวิต ที่ประเสริฐขึ้นเลย โหดเหี้ยมอยู่ก็มี เอาความรู้ไปทำลายคนอื่นไปทำร้าย เลยทำให้มิตรภาพความเชื่อใจมัน คนมันขยาดนะเดี๋ยวนี้ ขณะอาตมานั่งรถมาเมื่อกี้ยังพูดบนรถเลย ต่อจากนี้เราจะทำอะไรสงสัยต้องร่างสัญญากันแล้ว คำพูด วันนี้ ยังไม่เห็นผลประโยชน์เนี่ย พูดเป็นอีกคนหนึ่งนะ แต่พอวันที่มีผลประโยชน์เหมือนอีกคนหนึ่ง เจอมาแล้วก็เหนื่อย เอาอย่างสมมุติว่าไปดูต้นไม้ โอ้ผมขายไม่แพงแล้วครับเป็นพระเป็นเจ้ามาผม ชอบทำบุญ ต้นขนาดเนี้ย2 นิ้วผมก็คิดแค่500 3 นิ้ว4 นิ้วผมก็คิด700 800ต้นใหญ่ๆหน่อย3 4 5 นิ้วก็ผมคิดก็คงไม่เกิน 1,000 1,200โยมมีเท่าไหร่แต่มาเหมาหมดเลยนะ โยมมีกี่ต้นกี่ร้อยต้นไปล้อมมา ครับใช้เวลาเท่าไหร่สัก 2-3 เดือนได้ซัดไปครึ่งปี มาต้นผอมลงกว่าเดิม เฮ้ยเขาบอกเนี่ยฝนมันแรงปีนี้ต้นมันก็เลยเล็กลง มีเหรอต้นไม้มันใหญ่แล้วมันเล็กลง ฟังแล้วไม่เข้าใจอ่ะมันเกษตรแบบไหนวะเนี่ยต้นไม้มันมีการ เล็กลงอ่ะ แกนก็แกนไปเรารู้เข้าใจว่ามันไม่โตมัน แกนลง อันนี้ เรามันไม่เท่าที่เราเห็นน่ะ แล้วราคามันไม่ใช่อ่ะ เหลือ500เหลือต้นนิ้วชี้ <laughs> 2 นิ้ว อะไรว่านิ้วก็ลดลงด้วยเนี่ย เหนื่อยมีต้น700มา พูดไปเหมือนจะทะเลาะกันเพราะคนมัน ตั้งธงมาแล้วเราเป็นพระขาดทุนเดี๋ยวเขาว่าเราโกงเขาไม่ทำตามสัญญา พูดแล้วไม่เป็นคำพูดมาแล้วเสียวเสียว ก็โทรไปบอกว่าโยมต้นไม้ไม่เหมือนกับที่พูดนะนี่มันเล็กไป700อะไรโยมว่าต้นเล็กโยมบอก500แต่มันยังเล็กกว่าที่พูดอีก ฝนมันแรงครับต้นมันก็เลยเล็กลง พอพูดไปหน่อยก็รู้สึก มียางอายบ้างก็ตอนหลังก็ให้ต้นใหญ่มาหน่อย คิด 1,500 ก็จบกันไป ไอ้ที่สำคัญคือไอ้คนรับของ ต้นไม้หัวขาดมาก็มี มันก็ไม่บอกเราจะคำลำแตกมาก็มีก็ไม่บอกเรา500ก็เป็นเงินน่ะ จะได้บอกว่านี่โยมมัน ส่งคืนตีกลับแล้วเอามาก็มา ลำบากที่นี่อีก เนี่ย เวลาไม่เห็นผลประโยชน์ ใจก็เป็นบุญจริงๆนะวันนั้นมองผู้ตาใสยกมือไหว้ พระตายสนิทเหมือนกัน ตาย เจอลูกนี้ยิ่งกว่านักปฏิบัตินั่งพับเพียบขายของนี่ตายพระก็ตายเชื่อสนิทเหมือนกัน ที่ไหนได้พอมาทีนี้ถือปังตอมา เฮ้อ แล้วเราก็บอกถ้าจะทำสัญญานั้นมันก็น่าเกลียดมันเขาขายถูกไปครึ่งหนึ่งอะ และเราไม่เชื่อใจเขามันก็เหมือนดูถูกน้ำใจกันงั้นโยมทำสัญญานะโยมนะสายันสัญญานะ คิดว่าต่อไปต้องมี เอกสารกำกับ ดูราคาที่โยมบอก502 นิ้วไปวัดดูดิเหลือนิ้วชี้อ่ะ ผลประโยชน์นี้มัน ทำลายคนมาเยอะทำร้ายมิตรภาพมาเยอะพี่น้องเองก็ไม่เป็นพี่น้อง สามีภรรยาเองก็ไม่เป็นด้วยกันนะบางทีผลประโยชน์ ก็อย่าว่าแต่โยมหลอกพระพระก็หลอกโยมเหมือนกันเอาพอๆกัน พอๆกัน แต่พระจริงไม่หลอกโยมมีแต่ถูกหลอก มันก็เป็นอย่างนี้นะผลประโยชน์มันไม่ปราณีใคร ฉะนั้นต้องบำเพ็ญภาวนา เกิดปัญญาขึ้นมาเห็นเลยเห็นทุกข์เห็นบุญเห็นบาป เห็นดีเห็นชั่วเห็นผิดเห็นถูกรู้นรกรู้สวรรค์แยกภูมิภพ ชาติได้ชัดเจน แล้วก็ไม่ เป็นผู้เสื่อมอีกเลย เนี่ยสำคัญนะ โยมเคยล้างมือในอ่างทองคำไหมยัง บรรดาจอมยุทธ ทั้งหลายนักฆ่าทั้งหลาย ล้างมือนะ ล้างมือ ก็คือจะไม่ ทำสิ่งนั้นอีกเลย ก็เราจะไม่ข้องเกี่ยวกับในยุทธจักรอีกเลยในการฆ่าทั้งหลาย หรือในบาป ในสิ่งชั่วทั้งหลายเราล้างมือแล้ว มือสะอาดแล้ว ไม่จับไม่ต้องไม่หยิบไม่ฉวยของคนอื่นก็แล้ว ที่โดยเขาไม่อนุญาต ที่เจ้าของก็ยังหวงอยู่เราก็อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่ง สุดท้ายโยมก็ไม่ได้เอาไปหรอก มารมันหลอกให้ใจเราชั่ว พอมันหลอกเสร็จ มันมีแต่ ทุกข์ตามมา ถึงว่า ในระดับของปัญญาเนี่ย มันต้องเห็นทุกข์ ไอ้ที่ฉลาดเยอะ สร้างทุกข์ เยอะแผนซ้อนเยอะ ยิ่งโจรกรรมแบบฝรั่งนะโอ้โหเขาวางแผน เวลาเขาชัดเจน ไม่ใช่ปล้นแบบกิ๊กก๊อกนะใช้คำว่ากิ๊กก๊อกนะ เขาระดับ คนมีอันจะกินแล้วนะ วางแผนนี่แบบโอ้โหเหนือชั้นเลยล่ะ อาวุธเพียบ ยุทโธปกรณ์เพียบ สมองเพียบ ไม่ใช่ เดินหิวข้าวมาแล้วเห็นสร้อยวิ่งไปกระชากสร้อยวิ่งไม่ไหวล้มฟุบถูกกระทืบซ้ำไม่ใช่นะ คนละแบบกันเลย อย่างนั้นเขาก็ยังทำนะ เพราะเขามองเป็นเงินก้อนใหญ่ ระดับเป็น ร้อยล้านพันล้านไทยเรา เขาทำ แต่มันก็เป็นเงินที่เปิดเผยไม่ได้ และสุดท้ายก็มีการหักหลังกันหรือย่ามใจก็ทำอีก หรือสุดท้ายทรัพย์นี้ ก็กลับมา ฆ่าตัวเอง ก็ในเมื่อเราไม่จริงใจกับใครเราจะหาใครจริงใจกับเราได้ กรรมมันซื่อสัตย์สุดท้ายเขาก็มีเหตุผลที่จะต้องการทรัพย์ของเราเหมือนกัน งั้นหยุดดีกว่า นะหยุด อด นะอดใจไว้ อีกไม่นานแล้ว ดีกว่าเราไปตามใจแล้วเราต้องไปสู่ภพ ที่ต้องไปใช้ ที่ทุกข์กว่าเกิดเป็นมนุษย์อีก มันไม่คุ้มกันนะ โยมอย่าเข้าใจว่ามนุษย์นี้ ทุกข์สุดๆแล้วนะ การฆ่าตัวตายคุณว่าทุกข์แล้วหลังฆ่าตัวตายคุณจะทุกข์มากกว่าที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ยืนยันได้ เอา ตอนนี้เทศอยู่เอานั่งยันด้วยเอา ยืนยันเลยว่า ในขณะที่จิตเน้นทุกข์อยู่ในโลกมนุษย์ แล้วคุณฆ่าตัวตายหลังความตายทุกข์นั้นมากกว่าที่คุณทุกข์ในโลกมนุษย์ ไม่รู้นานเท่าไหร่ เขาเรียกแรงกรรมมันมีเท่าไหร่ มันก็ส่งผลเท่านั้น จึงบอก เราเป็นมนุษย์แล้วเรายังหลงอีกเนี่ย มันเสีย ชาติ ภูมิที่เกิดนะ จึงต้องมีคำว่า ปัญญา ภาวนาไม่อย่างนั้นหลงอีกปัญญามนุษย์นี้หลงกัน วันนี้ได้มากี่แสนกี่ล้านกี่หมื่นกี่พันกี่ร้อย แล้วหลงกับมันนะ พอหลงมากๆ มันไม่กำหนดทุกข์แล้วนะ เพราะเราเข้าใจว่า เรามีอำนาจแล้ว เรามีสิ่งที่มนุษย์เคารพแล้ว ถูกหลอกเต็มๆเลยนะ เราเข้าใจว่าสิ่งนี้มนุษย์ก้มหัวให้แล้ว เราเองต่างหาก เป็นผู้เริ่มต้นในสิ่งนี้ด้วยเราก็เป็นทาสมันอยู่แล้ว แต่เรากลับมองคนอื่นก้มหัวให้เราแล้ว เข้าใจผิดเลย เรามาหลงโลกสมมุติ ที่เป็นจริงในขณะหนึ่งนะ โยมเคยเห็นเด็กเล่นขายของไหม ไปดูเด็กเล่นเป็นจริงเป็นจังเลยนะ ถือกระดาษมาเอาเธอฉันซื้อผักนะเธอเอาเท่าไหร่ เหมาหมดไหมไม่ล่ะเดี๋ยวเธอต้องทอนเงินให้ฉันได้ ทอน มันเล่นเหมือนของจริงเลยวะ คุยเป็นตูเป็นตะเลยแล้วเธอจะทำกับข้าวอะไรอ๋อเดี๋ยวฉันจะผัดกะหล่ำปี เธอมีกระเทียมไหมอ้าว เด็กมันเล่นกันนะ แต่ แป๊บเดียวมันก็เลิกแล้วสมมุติตรงนั้น แต่ตอนเล่นนี่ มันทอนกันจริงๆเลยนะโยมเคยเล่นซองบุหรี่ไหมสมัยพวกเรารุ่นเนี้ย สมมุติกันนะกรุงทองเท่าไหร่ สามมิตรเท่าไหร่เกศทองเท่าไหร่พระจันทร์เท่าไหร่ มาโบโลยังไม่มีลักกี้ก็พอมีอยู่ แล้วตีกันนะว่าซองไหนแพงกว่าซองนั้นนับเท่านั้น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  แล้วก็มานั่งเล่นกัน บางทีมีเงินมาซื้อด้วยนะเอาเธอจะแลกเอาบาทหนึ่ง เอาได้เท่านี้ขาย แลกเป็นเงินอีกนะ ซื้อลูกแก้วมาเล่นซื้อยางมาเล่นมายิง สมัยเรายังเล่นแบบนี้สมัยนี้มันเล่นกดปุ่มอย่างเดียว โลกส่วนตัวอย่างเดียวไม่มีทีมเลยเล่น พ่อแม่คนละเครื่องกดนั่งกดกันหันหลังกันหรือหันหน้าก็ไม่คุยกัน อยู่ไกลกันเหลือเกิน สมาธิสูงมาก เนี่ย ที่น่าได้ไปเล่นเกมอะไรนะ เกิดอุบัติเหตุเยอะเลยนะ เกมหากันที่ว่า ของเราเมื่อก่อนเล่น ปิดตารักซ่อนใช่เล่น เอานับ1 ถึง 10แล้วนะ1ฉันจะลืมตาแล้วนะ เธออยู่ไหน เดินหา ไอ้นี่เดี๋ยวนี้มันหาในคอมอ่ะ โอ้หาในเกมกัน ไอ้น้องบอกเจอแล้วจอดจอดจอดแล้วก็จอดรถก็ชนตู้มบนถนนอ้าวจอดอะไรตรงนี้ใครจะไปรู้ ข้างหน้ารถก็ว่างเขาก็มองอยู่เบรกเฉยเลยพวกตบอะไรจอดจอดรถเครื่อง สนุกลืมตายสนุกลืมเจ็บสนุกลืมทุกข์ และมันสนุกไหมบทสรุป นอนเป็นอัมพาตไปแล้ว เธอขอโทษชีวิตเธอก็ไม่หายขอโทษใครก็ไม่หาย แม้เธออยากจะตาย เธอก็ไม่ได้พ้นทุกข์วันนี้ แต่ว่าโอ้ชีวิต ถ้าไม่มีปัญญา เราจะหลงสิ่งสมมุติที่โลกเขาสร้างขึ้นมา และโยมเอาโลกนี้ไปหรือ ตื่นได้แล้ว กงไก่สักอันโยมยังเอาไปไม่ได้เลยนะ อย่าว่าแต่เอาโลกนี้ไป มีแต่โลกมันจะทับเราตาย สมควรเวลาเราขอยุติแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร ต่อไปรับพรนะ